สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องพื้นฐานง่ายๆ ในการกลับมาเช็ค แล้วก็ดูแลสุขภาพใจของเรากัน คือก่อนจะไปกันต่อเนี่ย อยากจะขอเริ่มต้นด้วยประโยคนี้ก่อนเลยครับ ที่ว่าโรคซึมเศร้าเป็นโรคที่รักษาได้ แล้วเราไม่ได้เผชิญปัญหาเพียงลำพัง อันนี้เป็นแก่นสำคัญเลยนะ ที่เราอยากจะย้ำให้ชัดที่สุดในวันนี้ เอาล่ะครับ สิ่งที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ เหมือนเป็นแนวทางเบื้องต้นง่าย ๆ เลยที่เราทุกคนสามารถเอาไปลองเช็คใจตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นดูแลใจตัวเองได้ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ มีเรื่องสำคัญมากๆ ที่ต้องขอเตือน แล้วก็เน้นย้ำกันไว้ตรงนี้ก่อนเลย ย้ำเลยนะคะว่าข้อมูลทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเป็นแค่คำแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่การวินิจฉัยทางการแพทย์เด็ดขาด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลย ถ้าหากกำลังมีความคิดที่อยากจะทำร้ายตัวเอง หรือรู้สึกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วจริงๆ ขอให้ติดต่อสายด่วนสุขภาพจิต 1323 หรือไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันทีเลยนะครับ อันนี้คือเรื่องที่เร่งด่วนที่สุดเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาลองเหมือนกับเช็คความรู้สึกของตัวเองกันแบบง่ายๆ ดูหน่อยดีกว่า อันนี้เป็นเครื่องมือคัดกรองเบื้องต้นนะครับ เขาเรียกว่า 2Q ก็คือเป็นแบบประเมินที่มีแค่ 2 คำถามง่ายๆ ให้เราได้ลองสำรวจใจตัวเองกันดู ลองถามตัวเองดูนะครับ คำถามแรกก็คือ ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เคยรู้สึกหดหู่ เศร้า หรือว่าท้อแท้สิ้นหวังบ้างไหม ลองให้เวลากับตัวเองทบทวนดูนะครับ แล้วก็คำถามที่ 2 นะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันเลย คือ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนกัน รู้สึกเบื่อ ทำอะไรก็ไม่เพลิน หรือว่าไม่ค่อยสนใจอยากจะทำสิ่งที่ปกติเคยชอบทำ อะไรแบบนี้บ้างหรือเปล่าครับ พอได้คำตอบของทั้งสองคำถามแล้วเนี่ย ทีนี้มาดูกันครับว่าผลที่ได้มันบอกอะไรเราได้บ้าง ถ้าเกิดว่าคำตอบของทั้งสองข้อคือไม่เลย อันนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แต่ก็แน่นอนว่าอาจจะยังมีความเครียดทั่วๆ ไปในชีวิตประจำวันได้อยู่ ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆ ค่ะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าคำตอบคือมี ไม่ว่าจะแค่ข้อเดียว หรือว่าทั้งสองข้อเลยก็ตาม อันเนี้ยอาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าอาจจะมีแนวโน้มความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าได้ครับ ซึ่งก็จะนำเราไปสู่สิ่งที่ควรจะทำในสเต็ปต่อไป โอเค งั้นเรามาดูกันต่อเลย ในส่วนของการดูแลตัวเองแบบง่ายๆ ที่สามารถเริ่มทำได้เลยทันทีครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือการดูแลร่างกายของเราเนี่ยแหละครับ ซึ่งจริงๆ แล้วมันเป็นเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวมากๆ ที่ส่งผลดีกับใจเราได้เยอะเลย หลักๆ เลยก็จะมี 3 อย่างง่ายๆ ครับ 1 คือเรื่องการนอน พยายามปรับการนอนให้เป็นเวลา เพราะการพักผ่อนให้พอมันส่งผลกับอารมณ์เราโดยตรงเลย 2 ก็คือ ลองขยับร่างกายเบาๆ ดูบ้าง แค่สัก 15-20 นาที ร่างกายก็จะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาช่วยเราแล้วครับ และอย่างที่ 3 คือพยายามหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์ เพราะถึงแม้ตอนแรกจะรู้สึกดี แต่ในระยะยาวเนี่ยมันมีฤทธิ์กดประสาท ซึ่งจะทำให้อารมณ์เราดิ่งลงได้ ดูแลร่างกายกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูในฝั่งของจิตใจ แล้วก็อารมณ์กันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งก็เป็นอีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ในด้านของจิตใจเนี่ย ลองอย่างนี้ครับ ลองแบ่งเป้าหมายใหญ่ ๆ ให้มันเล็กลงมา เอาที่พอทำไหว อย่างเช่น วันนี้แค่ลุกจากเตียงไปอาบน้ำได้ ก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมชมตัวเองด้วย อีกอย่างคือการได้ระบายความรู้สึกออกมาบ้าง ไม่ว่าจะด้วยการคุยกับใครสักคน หรือเขียนไดอารี่ มันก็จะช่วยลดความอึดอัดข้างในได้เยอะเลย และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือต้องใจดีกับตัวเองมากๆ ครับ ต้องย้ำกับตัวเองเสมอว่านี่คืออาการป่วยนะ ไม่ใช่ความอ่อนแอ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงคำถามที่สำคัญมากๆ อีกข้อหนึ่งเลย ก็คือว่า แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ที่เราควรจะไปพบผู้เชี่ยวชาญ เราจะรู้ได้ยังไง มาดูสัญญาณเตือนที่ชัดเจนกันครับ ตัวเลขนี้สำคัญมากเลยครับ 2 สัปดาห์ ถ้าอาการต่างๆ ที่เรารู้สึกเนี่ย มันเป็นต่อเนื่องกัน นานเกินกว่า 2 สัปดาห์แล้วยังไม่ดีขึ้นเลย อันเนี้ยแหละครับ คือสัญญาณหลักๆ เลยที่บอกว่าควรจะต้องไปขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญแล้ว สรุปสัญญาณที่ชัดเจนเลยนะครับ 1 คือ อาการที่เป็นอยู่เนี่ยมันนานเกิน 2 สัปดาห์แล้ว 2 คือมันเริ่มส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างหนักแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการดูแลตัวเอง และข้อที่ 3 อันนี้ย้ำเลยนะครับว่าสำคัญและเร่งด่วนที่สุด คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความคิดอยากทำร้ายตัวเอง หรือไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะครับ และในส่วนสุดท้ายนี้นะครับ เราจะมาดูช่องทางต่างๆ ในการขอความช่วยเหลือกันแบบจริงๆ จังๆ เลย เพื่อให้การไปหาคนช่วยเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวน้อยลง แล้วก็ชัดเจนขึ้นว่าเราจะไปทางไหนได้บ้าง ในนี้ก็จะรวบรวมแหล่งข้อมูลความช่วยเหลือต่างๆ ที่มีในบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายด่วนสุขภาพจิต 1323 ที่โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย หรือจะเป็นสมาคมสมาริตันแห่งประเทศไทย ที่จะมีคนคอยรับฟังปัญหาของเราโดยที่ไม่ตัดสินเราเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็แน่นอนแผนกจิตเวชในโรงพยาบาลทั่วไป ทั้งหมดนี้เป็นช่องทางที่เราสามารถติดต่อเพื่อขอความช่วยเหลือได้ทั้งหมดเลยครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามนี้นะครับ ที่อยากให้ทุกคนได้ลองนำกลับไปถามตัวเองดู เพื่อที่จะได้ตัดสินใจเลือกก้าวต่อไปในการขอความช่วยเหลือที่เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดครับ